สวัสดีครับ พบกับรายการ ไอ ที News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร ไอ ที รอบตัว ให้คุณผู้ชมนั้นไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญใน ไอ ที รอบโลกเลยครับ กับผมมีดีสองเสนามนตรีทางช่อง OverclockZone ที วี อีกเช่นเคยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ทาง Sony ก็ได้เตรียมออก PlayStation สี่ Slim สีใหม่ อย่างสีขาว Glacier White นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกสีดำตามมาตรฐานมาแล้วครับ กำหนดการวางจำหน่ายของ PlayStation สี่ Slim สีขาวนี้ก็จะเริ่มวางจำหน่ายในญี่ปุ่นก่อนเป็นที่แรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ จากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจะเริ่มวางจำหน่ายในเขตยุโรปต่อ โดยนอกจากเปลี่ยนสีแล้วคุณสมบัติภายในก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ สำหรับราคาของ PlayStation สี่ Slim สีขาวใหม่นี้ เริ่มต้นก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน หรือประมาณ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่น ห้าร้อย กิก และรุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทครับ Microsoft น่าจะปล่อยให้อัปเดต Windows สิบ Creator เร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันทดสอบอย่าง Windows สิบ Preview Build หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สอง ก็ได้มีการปล่อยฟีเจอร์ของ Windows สิบ Creator ให้ลองใช้งานกันมากมายครับ เนื่องจาก Preview Build หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สอง นี้เป็นตัวทดสอบ ทำให้เราทราบถึงฟีเจอร์อื่นๆใน Microsoft ที่ไม่ได้พูดถึงในงานเปิดตัวหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ Tab Preview Bar ใน Microsoft Edge ที่ทำให้เราดูตัวอย่างแท็บอื่นได้โดยไม่ต้องเปิดขึ้นมาจริงๆ นอกจากนี้ยังเพิ่มความสามารถในการเซฟแท็บและ Restore แท็บคืนมาด้วย ถ้าเผลอปิดทั้งหมดหรือว่า Restart เครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์ที่เป็นข่าวมาสักพักแล้วอย่าง Blue Light Reduction ที่จะลดแสงสีฟ้าลงทำให้การใช้งานก่อนนอน ส่งผลกระทบต่อการหลับน้อยลงนะครับ ผู้ใช้งานนอกจากจะปรับแสงได้แล้วก็ยังปรับความละเอียดหน้าจอได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ Microsoft ยังตั้งค่าให้บล็อก Flash Player จากเว็บในกลุ่มที่ไม่น่าไว้ใจโดยอัตโนมัติ ถ้าหากว่าเข้าเว็บแปลกๆ แล้วรันแฟลชก็ต้องกดปุ่มอนุญาตให้ใช้งานเอง สำหรับ User Interface หรือว่าหน้าตาในการใช้งานนั้น Microsoft ก็ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรบน Windows สิบ มากนักนะครับ เนื่องจากคาดว่าอยู่ในแผนอัปเดตปลายปีนี้แทนครับ คาดว่าการปล่อยให้อัปเดต Windows สิบ Creator นั้นจะสามารถปล่อยได้ในเดือนมีนาคมหรือว่าเมษายนนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตที่ สอง น่าจะปล่อยภายในปีนี้ครับ ทางด้านของ Razer ก็ได้โชว์เหนือในงาน ซี อี เอส สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยการเปิดตัวโปรเจกต์ Valerie หรือว่าโปรเจกต์พัฒนาโน้ตบุ๊กรุ่นพิเศษนะครับ ที่จะมีหน้าจอถึง สาม จอด้วยกัน ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้สินค้าจะเป็นเพียงตัว prototype เท่านั้น แต่ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจและก็กล้าเอามากๆเลยครับ Project Valerie จะมีหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ความละเอียดระดับ โฟร์ เค มากถึง สาม จอด้วยกันนะครับ ข้างในใช้ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ทำให้งาน render ภาพทั้ง สาม จอทำได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซลเลยทีเดียว แต่ละจอจะต่อกันด้วยกลไกพิเศษที่ทาง Razer พัฒนาขึ้น โดยสามารถเปิดเครื่องและก็กางจอได้ในเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ เหมาะกับโปรแกรมเมอร์หรือผู้ที่ทำงานในสายมืออาชีพที่ต้องการทำงานหลายๆหน้าจอ อย่างงานสายตลาดหุ้นหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ครับ แม้ว่าโปรเจกต์ Valerie นี้จะอยู่ในช่วงการทดสอบภายใน แต่ว่าก็ผ่านมาเป็นสินค้า prototype ได้อย่างไม่ยากนะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้เห็นโน้ตบุ๊กหลายจอพลังสูงวางขายในตลาดก็เป็นได้ครับ ทางด้านของ Dell ก็ได้เปิดตัวหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ ที่มีความละเอียดมากที่สุดในโลก โดยใช้ชื่อว่า Dell แปด เค Ultra Sharp ซึ่งก็มีความละเอียดถึง แปด เค เป็นรุ่นแรกๆของโลกเลยครับ หน้าจอ Ultra Sharp รุ่น แปด เค ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ พิกเซล ทำงานที่ refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ มีความหนาแน่นพิกเซลต่อตารางนิ้วหรือ พี พี ไอ ที่ สองร้อยแปดสิบ พี พี ไอ หน้าจอนั้นสามารถแสดงผล Adobe อาร์ จี บี และ เอส อาร์ จี บี ได้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังจอรองรับการเชื่อมต่อ DisplayPort หนึ่งจุดสาม จำนวน สอง พอร์ต และ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวน สี่ พอร์ต รวมถึงพอร์ตต่อเสียงอีก หนึ่ง ช่องครับ ตอนนี้หน้าจอก็ยังมีปัญหากับการใช้งานบน Windows อยู่นะครับ เนื่องจากว่าระบบ Upscale ของ Windows ทำงานบน แปด เค ได้ไม่ดีนัก ราคาของหน้าจอก็แพงสมกับความสามารถคือราวๆ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับ ซื้อจออย่างเดียวก็ว่าโหดแล้วนะครับ ไหนจะสเปคเครื่องที่สามารถ render ภาพขึ้นบนหน้าจอความละเอียดสูงขนาดนี้ได้อีก บอกเลยว่ามีแสนหมดแสน มีล้านหมดล้านแน่นอนเลยครับ Intel ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ใหม่หรือที่เรียกว่า Intel Compute Card ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเท่าเครดิตการ์ดเท่านั้นนะครับ โดยมุ่งไปทางฝั่งของ Internet of Things หรือทำให้ทุกสิ่งต่างๆในอนาคตสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับ ทาง Intel ระบุว่าการพัฒนา Compute Card นั้น เน้นพัฒนาโดยคำนึงถึงความเข้ากันได้ของระบบในอนาคต ที่จะทำงานด้วยการผ่านการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตร่วมกัน โดยตัว Compute Card นั้นก็มีอุปกรณ์ภายในที่ไม่แตกต่างไปจากคอมพิวเตอร์เต็มรูปแบบมากนักนะครับ ผู้ผลิตสามารถนำไปพัฒนาต่อโดยปรับแต่งร่วมกับอุปกรณ์ที่จะนำ Compute Card ไปใช้ได้ด้วย เช่นตู้เย็นอัจฉริยะ ตู้กดให้บริการตามจุดต่างๆ หรือเป็นกล้องอัจฉริยะตามบ้านในกลุ่มวงจรปิด โดยจุดมุ่งหมายก็คือนำ Compute Card ไปเป็นสมองให้กับอุปกรณ์ต่างๆในโลกอนาคต สเปคที่เผยออกมาโดยรวมก็จัดว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับ เนื่องจากว่าใช้เทคโนโลยี Intel Core รุ่นที่ เจ็ด Kaby Lake และยังมีขนาดเพียง เก้าสิบสี่จุดห้า คูณ ห้าสิบห้า และหนาเพียง ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเป็น เอส โอ ซี หรือว่า System on Chip ทำให้ตัวเครื่องล็อกสเปคหน่วยประมวลผลและหน่วยความจำ Wi-Fi รวมถึงพื้นที่เก็บไฟล์ในตัวมาแล้วครับ นวัตกรรมก้าวหน้าไปขนาดนี้ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะได้เห็นสิ่งของที่ปกติแล้วไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต สามารถเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้ผ่านทางพลังของ Intel Compute Card นี้ก็ได้ครับ ถ้าพูดถึงชื่อ Kingston เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยใช้แฟลชไดรฟ์ของแบรนด์นี้กันอย่างแน่นอนเลยครับ และในปีนี้เองทาง Kingston ก็ได้เปิดตัวแฟลชไดรฟ์ที่ความจุมหาศาลในงาน ซี อี เอส สองพันสิบเจ็ด ครับ แฟลชไดรฟ์ความจุมหาศาลดังกล่าวก็มีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ความจุ หนึ่ง เทเลไบต์และ สอง เทเลไบต์ ตัวแฟลชไดรฟ์นั้นก็มีขนาดเล็กนิดเดียว คือราวๆ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรเท่านั้น รองรับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง หรือที่เรียกติดปากกันว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และตัวแฟลชไดรฟ์ทั้งสองรุ่นก็จะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าทาง Kingston ไม่ได้ระบุนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ แน่นอนว่าแฟลชไดรฟ์ที่ขนาดเล็กแต่ว่ามีความจุมหาศาลแบบนี้ราคาต้องแพงมากอย่างแน่นอน ใครที่ซื้อไปก็อย่าลืม backup บ่อยๆนะครับ เพราะว่าชิ้นเล็กแบบนี้ถ้าหายขึ้นมาคงเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนเลยครับ สำหรับตอนนี้ OverclockZone ก็มีกิจกรรมพิเศษ อย่าง OverclockZone Popular Brand Award สองพันสิบหก ให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้ามาร่วมโหวตแบรนด์สินค้า ไอ ที ที่คุณชื่นชอบทั้ง สิบหก ประเภท อาทิ Mainboard ซี พี ยู วี จี เอ Monitor Gaming Gear และอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เพื่อเฟ้นหาแบรนด์ที่เป็นขวัญใจมหาชนของชาวไทยในปี สองพันสิบหก นี้ ซึ่งสมาชิกทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ยังได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษจาก OverclockZone รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครที่สนใจนั้นก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้ในเว็บบอร์ดของ OverclockZone กันได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ ไอ ที News แล้วนะครับ กลับมาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ ส่วนใครที่ต้องการดูบทความดูรีวิวดีๆ หรือว่าดู ไอ ที News ย้อนหลังนั้น ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์คล็อกโซน ดอท คอม และพบกันใหม่ได้ในเทปหน้า OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ